อมรินทร์แฉเดชากระทืบ <laughs> นะครับ อมรินทร์เขาชี้เป้าส่วนหนักงานหนักเหนื่อย นะครับ ชี้เป้าแล้วเขายังบอกเลยต้องเอาทนายรัชพล อมรินทร์บอกอย่าไปเอาทนายสิทธา นะครับนะผมไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยนะสิทธาอะไรเนี่ยรีบฟ้องเลยฟ้องมาคดีไหนแพ้ผมแล้วโดนกลับทันทีตอนนี้ผมก็ฟ้องแพ่งไปแล้ว2คดีที่ศาลแพ่งมีนบุรีกับศาลจังหวัดสมุทรสาครไม่ได้เคยกลัวเลย นะครับพร้อมแลกหมัดเลยนะถ้าฟ้องแล้วแพ้ก็โดนกลับทันที นะแน่จริงฟ้องทุกวันเลย นะเรื่องนายสิทธาฟ้องผมเนี่ยดังทั่วทุกศาลเขารู้กันหมด นะ FC ผมเจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยเขารู้เรื่องนี้นะ รอวันฉันรักเธอ <laughs> นะครับนะฟ้องเยอะๆนะฟ้องทุกวันนะ ตอนนี้ หลายคนในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็สงสัยว่านายสิทธาเนี่ยทำไมชอบฟ้องคนเยอะนะเรื่องหมิ่นประมาท นะดังนะนายสิทธาเนี่ย ฟ้องทุกวันนะ รอวันฉันรักเธอไม่มีครับ ไม่ได้เกิดความกลัวอะไรเลย เต็มเหนียวครับ ชมจากเยอรมันนะครับโอ้โหนี่ไกลแล้วเนี่ย นะครับ นะครับ อะไรวะเนี่ย อะไรแต่อะไรวะเนี่ยโอ้ นะครับ อ้าว <coughs> เราก็พูดไปเรื่อยรายการแล้วนะมีอะไรแล้วก็ว่าไปดูคอมเมนต์ทาง YouTube นี้มีอะไรวะ นะ เราจะทำตามสัญญาเหมือนประเทศไทยพูดแล้วก็ไม่ทำเหมือนกัน เสือใหญ่อุทิศชัดโอ้อาจารย์อยู่เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ถ้าติดคุกแล้วนะ เนี่ยฝากลุงพลไว้ ถ้าวันหน้าเกิดพลาดพลั้งติดคุกก็ต้อง นึกถึง3คำนะครับอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ นะถ้าสมมุติว่าโชคร้ายนะลุงพลนะ อย่าเที่ยวไปฟ้องคนนั้นคนนี้หมิ่นประมาทลุงพลอย่าไปหาเรื่อง แค่ฟ้องนายอัจฉริยะคดีเดียวเนี่ยก็โดนมาเท่าไหร่แล้ว อย่าเที่ยวไปหาเรื่อง อย่าไปหลงเชื่อพวกไอ้ที่ปรึกษากฎหมายอะไรอย่าไปเชื่อ นะครับเงินก็เสียฟ้องอัจฉริยะไปเนี่ยโดนยกฟ้องมาก็เป็นไงก็โดนฟ้องกลับ อย่าไปเชื่อนะครับ ทนายดัง ถือป้ายอะไรต่างๆนะเห็นนะ โดนผมเล่นไป 2-3 ดอกมาฟ้องผมหมิ่นประมาทศาลยกก็โดนเล่นไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่อยู่ดีๆเที่ยวไปเที่ยวฟ้องคนนั้นคนนี้นะผมเนี่ยเป็นสื่อมวลชนทางโซเชียลนะ ชุกรูนะครับ <coughs> พวกยูทูบเบอร์ทั้งหลาย คนสนิทลุงพล มีโอกาสโดนดำเนินคดีไหมมีก็โอ้โหพุทธอภิวันก็ชี้เป้าทุกวันตะกี้ก็ชี้เป้ายูทูบเบอร์คนนี้คนถ่ายคนนี้คนนั่นคนนี้มันจะไหวนะก็ พุทธะชี้เป้าทุกวันเดชาก็เสริมว่าอย่าลืมเครื่องไม้เครื่องมือก็ต้องยึดด้วย นะส่วนอัจฉริยะก็เป็นไงแจ้งความเพิ่ม คุณลุงจะไปไหวไหมนะ ไหวไหมนะ นะครับไม่ไหวก็พอแค่นี้ ทองใบทองเปล่าก็บ้านอยู่ติดกันเนี่ยทำเสียไปแล้วบ้านอยู่ติดกับบ้านผมเนี่ยซอยเสือใหญ่ นะ บุกรุกป่าเป็นการทำเพื่อชาติชาติไหนแล้วครับ ชาตินี้หรือชาติหน้านะครับ นะครับ ยึดบ้านลุงพลด้วยหรือเปล่าบ้านลุงพลเนี่ยก็ต้องดูสินะ ถ้าเกิดว่าเขามีการยึดที่ป่าสงวนสมมุติว่าใช้ผิดวัตถุประสงค์ คนที่เป็นเจ้าของที่เขาบอกให้อยู่อาศัยเองแล้วก็ให้ทำการเกษตรแต่ไปให้นายพลไปอยู่อาศัยไม่ว่าจะซื้อหรือให้เขาก็อาจจะยึดเป็นของหลวง เพราะผิดเงื่อนไขกรมป่าไม้ก็เป็นไปได้หรือจะไม่ยึดก็ได้เป็นไปได้สองทาง ถ้ายึดเสร็จลุงพลก็ไม่มีที่อยู่ก็ต้องย้ายไปอยู่ไหนล่ะ ก็ต้องไปอยู่กับพระอาจารย์พล พระอาจารย์พลนะครับ นะไม่รู้แกจะรับหรือเปล่าตอนนั้นลุงพลนี่ก็เริ่ม สมมติแกเริ่มแย่ขึ้นมาพระอาจารย์พลนี่ก็จะให้ลุงพลอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ คนเราเนี่ยมีเพื่อนฝูงก็ส่วนใหญ่ก็คบกันยามรวยนะยามตกอับเนี่ยมันจะหาเพื่อนฝูงยาก แต่ถ้าโด่งดังลุงพลใครๆก็อยากจะยกหูหา นะครับก็ฝากไว้นะครับ ลุงพลนะครับตังต้องเก็บไว้ทั้งหมดตังนี่หมาตัวหนึ่งเลย เชื่อผม นะใครมาขออะไรต่างๆบอกตอนนี้ไม่มีตังแล้วเก็บไว้ นะ พระพุทธชินราช เอาไปตั้งเติ้งอะไรไม่ได้ขออนุญาตเห็นอัจฉริยะบอกเดี๋ยวโดนอีกโอ้โห อัจฉริยะนี่แกเล่นทุกวันเลย แล้วนี่คดีเท่าไหร่วะเนี่ย นะราคาทนาย โอ้โหขายพญานาคมันจะพอหรือเปล่าล่ะทนายแต่ละคนเนี่ยโอ้โห นะเลียปากแผลบแผลบ ลูกปากอะไรโอ้โหแม่งคดีเยอะเนี่ยมึง แต่ละคนนี่แบบอัจฉริยะบอกฮะทนายแม่งระดับซุปเปอร์สตาร์อย่างนี้สิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ย จะเดินทางทีต้องแจ้งหมายข่าวออกจากบ้าน นะฮะจะลงเครื่องแล้วอะไรต่างมาเป็นทีม มีทั้งหมอมีนักวิทยาศาสตร์โอ้โหค่าใช้จ่ายเท่าไหร่วะทนายผู้ช่วยทีมงานอะไรต่างๆโอ้โหนี่ยังไม่ดีเอาสับเปลือไปด้วยนะไปหาลุงพลเนี่ย โอ้โหค่าใช้จ่ายเดินทางเที่ยวเท่าไหร่เนี่ย ระดับซุปเปอร์สตาร์เนี่ยเดินแอคอาร์ตเลยโอ้โห พอลงสนามบินปุ๊บตั้งไง นึกถึงซีรีส์เกาหลีเลยโหเขากอดเลยโอ้โห นะ ฝากถามสิทธาตกลงมึงไป เป็นทนายให้ลุงพลหรือมึงไปแสดงละครไหม คนในวงการเขาถามเนี่ยตกลงมึงไปอะไรมึงแสดงละครไงโอ้โหพอลงเจอลูกความนะ โอ้ยังก็แบบ เจอเมียเจออะไรเงี้ยเข้ากอดเลยที่รักโอ้โหกอด มัน ดูเฟกชิบหายเลย นะอยากจะถามสิทธาเนี่ยเองไปนี่เป็นอะไรไปแสดงละครแล้วไง โอ้โห ไม่เคยเจอหน้าเจอ ไม่ได้เจออะไรกันเลยสนิทสนมกันเลยมาถึงกอดเอาเลยกันโอ้โห นะโอ้โห ต้องแถลงข่าวนะ สัมภาษณ์ลุงพลก็ต้องไลฟ์สด เอาตำรวจเขาก็รู้หมดจะสู้คดีแบบไหนตกลงนี่ไปทำอะไรไปทำเรียลลิตี้หรือไงอ่ะเกาะติดชีวิตลุงพลหรือเกาะติดชีวิตสิทธา โชคดีนะช่วงหลังๆนี่ลุงพลเนี่ยแกไปใช้บริการทนายรัชพล นะพุทธะก็บอกเนี่ยใช้คนนี้ดีแล้ว นะพุทธะได้การรู้เกมเลยก็บอกว่าลุงพลใช้บริการรัชพลดีแล้ว เพราะไม่มีเรื่องไม่เคยทะเลาะกับอัจฉริยะคดีความจะน้อยถ้าไปเอาคนที่ทะเลาะกับอัจฉริยะนะโอ้โห ลำบากคดีความบาน นะครับทนายคนที่ทะเลาะกับอัจฉริยะได้โดนไปกี่คดีหมายจับไปเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห ผวา คนนั้นนี่เจออัจฉริยะเข้าไปครับแพ้ทางเลยอัจฉริยะขนาดไม่ได้เป็นทนายนะแต่มันเล่นล่วงเลยอ่ะ โอ้โหล่วง นะครับ ลุงพลทำไมไม่กลับบ้านเอ้ามันไปไหนลุงพลบ้านช่องมาอยู่ไงกลัว หนุมานจากกองปราบไปพบหรือไง เห็นอัจฉริยะ เขาบอกว่าเร็วๆนี้จะมีหนุมาน ไปปราบพญานาค ผมก็รอดูเดี๋ยวเมื่อไหร่จะไปทีเนี่ย นะครับเดี๋ยวก็ข่าวใหญ่หนุมานก็จะลงแล้วล่ะ ลุงพลตอนนี้ก็หัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ นะครับมาเมื่อไหร่วะเนี่ย นะลุงพลคงจะต้องปรึกษากันแล้ว นะลุงพลไปปรึกษาพระอาจารย์พลนะ เนี่ยพระอาจารย์พลเคยพูดบอกแล้วอย่าไป นะอย่าไปทะเลาะกับอัจฉริยะทะเลาะกับใครก็ได้ทะเลาะอัจฉริยะ นะไปถอนถ้าไอ้หมิ่นประมาทอะไรนะ เชื่อผมเถอะอย่าไปหลงเชื่อ คดีจะมาเพิ่มอีกพระพุทธชินราชขออนุญาตหรือยังภาษีอีกเนี่ยเดี๋ยวนะ แปลนบ้านอะไรต่างๆเดี๋ยวอัจฉริยะก็มาอีกนะพรบเลี่ยรายฉ้อโกงประชาชน พุทธาภิวันก็เป็นการชี้เป้า ต้นไม้ต้นนี้เลื่อยนะเจ้าของ YouTube ช่องนั้นโอ้โห สหบาทา ไปไหวอะลุง ไปถอนแจ้งความไปถอนฟ้องอัจฉริยะซะ นะ แล้วก็ไลฟ์สดขอโทษอัจฉริยะว่าที่ผ่านมานี่ นะเข้าใจผิด นะข้อหาอะไรต่างๆที่มันจะเพิ่มอาจจะน้อยลงเพราะอัจฉริยะอาจจะเห็นใจ นะครับไปเล่นเขาเรื่องอะไรหมิ่นประมงประมาทไม่น่าไปทำกันเลยนะ ก่อนที่ลุงพลเนี่ยนะจะไปฟ้องอัจฉริยะทำไมลุงพลไม่ถามทนายสิทธาว่า โดนอัจฉริยะเล่นไปกี่คดี เอาตัวรอดไหมอ่ะ ทนายลุงพลเนี่ยเอาตัวรอดไหมโดนอัจฉริยะเล่นเข้าไปอ่ะ ทำไมไม่ถามว่าสิทธาโดนเขาเท่าไหร่นะ นะครับ การของเราตรงไปตรงมาไม่กลัวการถูกฟ้องร้อง ใครก็แล้วแต่เนี่ยฟ้องร้องผมเรื่องหมิ่นประมาทพอผมชนะเสร็จผมฟ้องกลับเลย นะไม่เชื่อไปถามทนายเกิดผล ทนายเกิดผลเนี่ยเขาก็ฟ้องกลับคนดังอ่ะใครไปฟ้องเขาหมิ่นประมาท พอมันไม่หมิ่นปุ๊บเขาก็ฟ้องกลับ นะครับเนี่ยก็ไปดูนี่เนี่ยทนายสิทธาก็รู้ ถ้ามันไม่หมิ่นไปฟ้องหมิ่นอย่างนายสิทธามาฟ้องผมหมิ่นเนี่ย ถ้าพอผมชนะผมก็ฟ้องอาญากลับเลยผมก็รออยู่เนี่ยรอขึ้นศาลนะไม่เลื่อนคดีนะผมไม่มีเลื่อนนะครับพอผมชนะปุ๊บผมก็ฟ้องกลับเลย ถ้าผมแพ้ก็ไม่เป็นไรก็สู้กันไป นะครับอย่างมากก็รอผมไม่ได้ซีเรียสอะไร นะทนายเกิดผลเขาก็ฟ้องกลับไงใครฟ้องเท็จไปฟ้องเขาว่าหมิ่นประมาท นะพอมันไม่หมิ่นปุ๊บทนายเกิดผลแก้วเกิดเขาก็ฟ้องกลับ นะครับว่าไปหมิ่นเขาเห็นนะ คดีก็มีมูลอ่ะเพราะฉะนั้นนี่ผมก็รอนายสิทธาเนี่ยฟ้องมาเยอะๆเนี่ย ถ้าคดีไหนผมชนะขึ้นมานายสิทธาก็ต้องเป็นจำเลย ผมก็รออยู่เนี่ย นะอยากให้ฟ้องทุกวันเช้ากลางวันเย็นเลยยิ่งดีเลยผมชอบ หมายศาลเนี่ยมันได้รับแล้วมันเท่นะ เพราะผมมั่นใจไม่ได้ทำผิดกฎหมาย พี่น้องประชาชนที่เคารพนะวันๆเนี่ยใครมาขู่ฟ้องหมิ่นประมงประมาทนะครับต้องตรวจสอบข้อกฎหมายนะ